เหล็กไหลพญาเหล็กทุกคนมันโกดปี นะทุกคน สีเขาจะด้านๆทุกคนโกดปีเกินข้างล่างเนี่ยไม่เนื้อเกินมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเทบล็อกแล้วเนื้อมันเกินนะทุกคนไม่ใช่นะ เชิญสำเร็จองค์นี้ทุกคนดีๆไม่เหมือนกันนะเบี้ยวหมด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ข้างล่างอีกเช่นเคยเนาะสลับกันไปสลับกันมาเนาะ จากที่ทำคลิปอย่างอื่นมาบ้างแล้วก็สลับกันมาดูเครื่องรางประเภทอื่นบ้าง จะพาไปดูเครื่องรางแบบ เหล็กไหลโกดปีว่ามันเป็นยังไงทุกคนเนาะเดี๋ยวไปดูกันทุกคน โอเค เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะครับเป็นเหล็กไหลโกดปีทุกคน เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อนทุกคน นะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้นะผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งทุกคนเหล็กไหลชิ้นนี้พญาสมิงเหล็กตัด แต่ผมดูเพลินๆแล้วเหล็กนี้มัน ไม่ใช่เหล็กไหลพญาเหล็กทุกคนมันโกดปี นะทุกคน สีเขาจะด้านๆทุกคนโกดปีสีเขาจะด้าน สีตัวองค์เนี่ยจะด้านๆถ้าเป็นพญาเหล็กเขาจะเงาทุกคน มันโกดปีนะพี่แต่มันโกดปีเดี๋ยวหุ้มด้วยแก้วจักรวาลนี่แก้วจักรวาลทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะทุกคน แก้วจักรวาล ข้างในมันเป็นระยิบระยับคายช้างทางเผือกเช่นกันทุกองค์นี้ทุกคน ที่ผมเคยทำคลิปไปคลิปที่แล้วทุกคน คลิปก่อนหน้านี้นะเพราะว่าผมก็มาทำทุกคนเนี่ยนะครับ เนี่ยครับสีเขียวข้างในมันเป็น แก้วนี่ใสมากทุกคนข้างในมันเป็นมิติข้างในอีกมันจักรวาลข้างในอยู่ทุกคนเนี่ย ทุกคน อันนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นพญาเหล็กดูแล้วมันไม่ น่าจะใช่ทุกคนเพราะว่ามันเป็นสีด้าน นะครับอย่างองค์นี้ทุกคนนะครับนี่คลิก และโกดปีนะสีเขาจะด้านๆแบบมีสีเหมือนกันทุกคนเนี่ยสีอันเดียวกันเลยนะครับโกดปี สีเหมือนกันแต่ อย่างที่กล่าวไว้ทุกคนการเชิญสำเร็จองค์เนี่ย มันไม่ได้บอกว่ามันจะสวยทุกคนมันไม่ได้สวยทุกคนเห็นดูองค์นี้ทุกคนเนี่ยเบี้ยวเห็นไหมทุกคนเนี่ยเบี้ยว ฝั่งนี้เบี้ยวเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมเส้นนี้จะขาดทุกคนเนี่ย เส้นนี้จะขาด เห็นไหมองค์จะไม่ชัดเลยเห็นไหมทุกคนองค์จะไม่ชัดเลยนะครับ แล้วโกดปีเป็นอะไรที่เปราะมากทุกคนไม่ได้บอกว่าเหล็กไหล ตกแล้วไม่แตกทุกคนตกแล้วมันแตกทุกคนเหล็กไหลเนี่ยตกแล้วตกพื้นนี่แตกนะครับนี่องค์นี้แตก เห็นไหมรอยแตกเนี่ย รอยแตกทุกคนเนี่ยหักเป็นสามชิ้นน่ะนะครับ หักเป็น3ชิ้น และผมก็ ได้ยินครูบาอาจารย์บอกไม่เป็นไรเอากาวติดไว้ได้ผมก็เลยเอากาวมาติดไว้ทุกคนแต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกคนเอาไว้ศึกษาผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าล้าวแตกก็เก็บไว้ทุกคน อย่างที่พูดแหละคือไม่ค่อยสวยทุกคน คือไม่ค่อยสวยผมก็จะไม่ใช้ คือเรื่องนี้เรากล่าวไปแล้วว่าการเชิญสำเร็จองค์ไม่ได้บอกว่าจะสวยทุกองค์ทุกคนมันจะเบี้ยวใช่ไหม ดูครับเบี้ยวขาดเกินใช่ไหมทุกคนเนี่ย แล้วก็ล้าวและชนิดนี้ตกลงมาสามารถจะล้าว สามารถเวลาไปอัดกรอบเนี่ยมันจะแตกทุกคนมันเปราะอะไรชนิดเปราะทุกคน เปราะมาก นะครับดูองค์นี้ครับอันนี้ทรงธรรมชาติทุกคนดูดิเนี่ย อันนี้โกดปีแน่นอน แต่องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพญาเหล็กนะแต่ผมน่าเป็นพญาเหล็กทุกคนเพราะสีจะต่างกันทุกคนดูเนี่ย เห็นไหมอันนี้พญาเหล็กเขาจะเงาทุกคน เนี่ยพญาเหล็กก็จะเงาประมาณนี้ นะครับถ้าเป็นโกดปีเขาจะด้านสีด้านด้าน ทุกคน นะครับเป็นเหล็กไหลชั้นสูงเนี่ยชื่อเรียกมาโกดปีอะไรโกดปีทุกคนชื่อเขาเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอยากให้ทุกคนดูเป็นธรรมทานให้ดูคนดูเพื่อความรู้บางคนอาจจะมีความรู้บางคนอาจไม่มีความรู้ หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนอยากให้คนดูให้มีความสุขเนาะ มันเป็นเหล็กไหลที่เชิญมาทุกคน เนี่ยที่กล่าวไว้ทุกคนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคน อยากให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณ ในการชมใช้จักรยานในการดูในการปั่น <laughs> โอเคทุกคนพูดไงล่ะ เนาะ นะครับองค์นี้ก็จะเป็นสีเขาจะใสทุกคนน่าจะเป็นพญาเหล็กผมไม่แน่ใจว่าโกดปี สียังไงผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่รู้แต่ว่าโกดปีมันต้องออกด้านๆจะเปราะพญาเหล็กนี่เขาจะเงาเงาเงาดำ แต่เป็นปีแมลงทับเขาจะเงาเงาเงาเขียวออกเขียวทุกคนอันนี้ แต่องค์นี้จริงๆองค์นี้ ทุกคน องค์นี้เงามากทุกคนองค์นี้ที่อยู่ในกรอบเป็นเงามากดูแล้วไม่น่าจะใช่ เนี่ย องค์นี้ออกขาวทุกคนออกสีบลอนด์ ดูนั่นจะเป็นปีกแมลงทับทุกคนองค์นี้ ปีกแมลงทับมีวรรณะหลายอย่างทุกคน หมายถึงว่าบางองค์ออกน้ำเงินออกส้มออกเขียวโอ้พูดผิดออกน้ำเงินออกเขียวแต่องค์นี้ออกบลอนด์ทุกคน ออกบลอนด์ ออกสีบลอนด์ทุกคนแต่องค์นี้ออกดำทุกคนนี่ไหมดำเงาไหมสีจะต่างกันมากแต่ความต่างดูนะครับเงาเงามากตรงสององค์เนี่ยเงาต่างกันเห็นไหมทุกคนเนี่ยความเงา นะครับ ครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็พามาดูเครื่องรางเช่นเคยเนาะอันนี้ก็ นี่แหละ เป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่งทุกคนเนี่ยเห็นไหมเชิญสำเร็จองค์ดูทุกคนดูดีๆนะทุกคนสององค์เนี่ยนะ ดูไม่เหมือนกันเห็นไหม มันมีเนื้อเกินข้างล่างเนี่ยมีเนื้อเกินมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเทบล็อกแล้วเนื้อมันเกินทุกคนไม่ใช่นะ เขาเชิญมาเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยใครเคยดูคลิปผมย้อนหลังไปที่คลิปเกี่ยวกับ เหล็กไหลสุ วรรณราชเหล็กไหลทองปลาไหลหรือเหล็กไหล เงินยวงที่ว่าผมบอกว่า เราเป็น10 ปีว่าจะได้องค์สวยๆมันเรื่องจริงทุกคนนี่ผม ไม่สวยทุกคนเนี่ย นี่คือไม่สวยเลยเนี่ย ถ้าผมจะเอาแบบนี้ ยังไงล่ะ ตอนแรกบูชามาไม่ได้บูชาแต่ไปช่วยประมูลเขา ไว้เงินไปทำบุญแล้วก็ได้มาทุกคนคือไม่ได้คิดอะไรคิดว่าทำบุญเอาไว้ศึกษาแค่นั้นเองครับส่วนองค์ที่จะใช้จริงผมเอาองค์ที่สวยทุกคนเพราะว่า คือรอนานมากทุกคนว่าจะได้สวยสักองค์มาเนี่ยคือนานมากนะครับ อันนี้เชิญสำเร็จองค์ทุกคน อันนี้ก็ทรงธรรมชาติอย่างที่กล่าวไว้ทุกคนในคลิปที่แล้วก็เคยบอกนะทรงธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือพญาตัดน่าจะเป็นกดปีตัดทุกคนกดปีตัด แต่ติดเหล็กแก้วมาแก้วจักรวาลมานะครับทุกคนองค์นี้ใหญ่ทุกคนหนักมากทุกคนหนักนะทุกคนตกนี่แตกทุกคนไม่ได้บอกว่าเหล็กไหลเนี่ยใส่แล้ว ตกแล้วมันหายไปกับพื้น <laughs> ตกแล้วมันแตกหักเลยทุกคนหักนะทุกคนหักนะ เป็นธาตุชนิดหนึ่งไม่ได้บอกว่าใส่ไปแล้ว ยิงไม่ออก ใส่ไปแล้วเอาบางคนบอกว่า เอาไปห้อยคอสิแล้วเอาปืนยิงจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่เคยสอนเลยครับ เขาใส่เพื่อปรับธาตุทุกคน ปรับธาตุร่างกายเราผิดปกติเขาใส่เพื่อปรับธาตุมันได้ใส่ว่าใส่แล้วเอาปืนยิงไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนถ้าคิดอย่างนั้นไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องเอามานะครับให้เขาอยู่ที่นั่นอยู่ในป่าอยู่ในเขาดีแล้วถ้าคิดแบบนั้นทุกคนจะใส่เลย นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราพูดตามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนไม่เคยบอกว่า เอาใส่แล้วปืนยิงไม่เคยบอกครับเขาเรียกว่าใส่ให้ปรับธาตุร่างกาย ให้สมดุลทุกคนมันเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง นะครับ เหล็กนี้เขาเรียกเหล็กดำทุกคนธาตุดินหมายถึงว่า เหล็กไหลรวมทั้งหมดอยู่นี่แม่เหล็กดูดติดนะทุกคนเนี่ยเหล็กไหลประเภทนี้ดูดติด อยู่ที่ว่าดูดมากน้อยอยู่ที่องค์บางองค์ดูดแรงบางคนดูดไม่แรง บางคนไม่ค่อยดูดแต่ว่าแม่เหล็กดูดติดแน่นอน นะครับทุกคน โอเคเพื่อนๆเราก็มาดูเหล็กไหล โกดปีเนาะวันนี้ ยังไงก็ทุกคนก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปดู คลิปก่อนๆนะนี้เป็นเหล็กไหล ปีกแมงทับเหล็กไหล สุริยันราชาเหล็กไหลพญาเหล็กตัดเหล็กไหล ตัดแก้วนพเก้าโกดปีเนาะทุกคนฝากเข้าไปดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงถ้าคุณชอบเหล็กไหลไปดูได้ทุกคนไปศึกษา ไปเรียนรู้ด้วยกันเพราะมิงก็ยังเรียนรู้ตลอดเวลาเหมือนกันเรียนรู้การดูเหล็กไหลเป็นการเรียนรู้ทุกคน อย่า ยังไงล่ะ ดูแบบ เพื่อความบันเทิงนะทุกคน นะครับ ดูเพื่อความบันเทิง นะครับ เชิญสำเร็จองค์นี้ทุกคนดีๆไม่เหมือนกันนะเบี้ยวหมดเลยทุกคนไม่สวยเลยทุกคนเนี่ยนะครับ โอเคทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็พาเพื่อนๆทุกคนมาดูเครื่องรางเนาะเช่นเคยเป็น เหล็กไหลนะครับ เป็นเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ นะครับ เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งเป็นเครื่องรางชั้นเอกใช้ว่าชั้นเอกก็ได้ทุกคน ใช้ว่าชั้นสูงก็ได้ทุกคนคือสูงสุดคือเหล็กไหลนั่นแหละทุกคนแบบเครื่องรางประเภทเครื่องรางทุกคนอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคน ขอทุกคนดูแบบ ยังไงล่ะ อย่าได้มีอคติกับผมอยากให้คนดูแบบ ให้สนุกดูเพื่อความบันเทิงเนาะ นะบางคนอาจจะดูแล้วบางคนอาจมีความรู้มาทุกคนที่มาดูคลิปนี้บางคนอาจจะมีนะความรู้เก่งกว่าผมอีกแต่ผมไม่ได้เก่งตัวทุกคนผมก็พูดตามครูบาอาจารย์พูดมาเท่านั้นเองไม่ได้มีเก่งความรู้เรื่องเหล็กไหลเลย แต่สิ่งที่พูดมาผมก็พูดตามครูบาอาจารย์พูดมาทั้งหมดเลยคำที่ผมพูดออกไปผมจะไม่พูดนอกเหนือจากครูบาอาจารย์นะครับเพราะผมก็นับถือครูบาอาจารย์เหมือนกันนับถือที่ ครูบาอาจารย์เชิญเหล็กไหลนี้มาให้เนาะก็นับถือเขานั่นเราจะไม่พูดนอกเหนือจากครูบาอาจารย์พูดทุกคน เพราะว่าเราก็นับถือครูบาอาจารย์เคารพนับถือแบบ ครับ ด้วยความเคารพยิ่งเหมือนกันเถอะมันไม่รู้จะพูดไงดีอ่ะคือนับถือมาก ฉะนั้นเราไม่พูดอะไรนอกเหนือจากครูบาอาจารย์พูดนะครับ เพียงแต่สันนิษฐานเฉยๆว่าอย่างนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าประมาณนั้นทุกคนเอาเนาะ โอเคทุกคน ยังไงก็ คลิปนี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมนะครับดูแล้วก็อย่าลืมฝากไปดูคลิปก่อนๆด้วยนะครับคลิปเรือเหล็กไหล พญาเหล็กตัดเหล็กไหล ทองปลาไหลเหล็กไหลสุริยันราชาเหล็กไหล หลายๆอย่างที่ผมทำคลิปไว้ทุกคนอย่างนิดอย่างหน่อยเข้าไปดูฝากไปดูด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืม ทุกคนอย่าลืมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม ให้กำลังใจผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละคลิปของผมก็ตามป่าตามเขาในดอยในป่านะครับว่าทำในป่ามีอะไร ที่มันแตกต่างจากที่นี่ แล้วก็จะวนไปเรื่องเครื่องรางบ้างไปวัดไปวาแล้วก็แล้วแต่โอเคทุกคนแล้วฝากไปดูแปลกๆต่อไปโอเคฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ